เป็นบุญ เป็นบุญแก่จิตแก่ใจของเรานะ การทำวัดสวดมนต์ก็เป็นทางดำเนิน เข้าสู่พระนิพพานทั้งนั้นนะ แต่เราแปลไม่ออกเฉยๆ ตีความหมายไม่ออก พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่ก็ เรียกว่าอิติปิโส108นั่นนะ ธรรมทั้งหลายก็ มารวมอยู่ที่ อิติปิโส108นี่นะ ย่อมาอยู่พุทโธธัมโมสังโฆ ย่อลงมาอีกเหลืออยู่ พุทโธพุทโธพุทโธ หลวงปู่มั่นจึงให้ภาวนาเอาพุทโธ เพราะว่าธรรมทั้งหลายมารวมอยู่ที่พุทโธอันเดียว ครอบจักรวาลไปเลย เมื่อท่องพุทโธพุทโธนั่งสมาธิไป พุทโธคำท่องอยู่นี่ จิตของเรากับพุทโธแนบสนิทติดกัน ท่องไปท่องมาพุทโธก็ค่อยจางลงจางลง หายไป ก็จะเหลือพุทโธแท้ พุทโธแท้ พุทโธแท้นี่นะ คือ จิตแท้ใจเดิมของเรา พุทโธแท้นี่แหละคือพระนิพพาน ไม่ได้อยู่ที่ไหน จึงให้พาเอาภาวนาเอาพุทโธพุทโธ พุทโธนี่ เป็นผู้รู้รู้รู้อยู่ เฉยๆไม่ยินดีไม่ยินร้าย อารมณ์ของพระนิพพานก็มีแค่นี้ เห็นสักแต่ว่าเห็นไม่ยินดีไม่ยินร้าย จิตก็มารู้ให้เฉยๆเนี่ย พุทโธเป็นผู้รู้ว่ารู้ให้เฉยๆไม่ยินดียินร้าย ได้ยินก็เหมือนกัน หลวงพ่อจึงให้เอาพุทโธยืนลงเอาไว้ พุทโธที่เราเห็นอยู่ในสมาธินะ ยืนโล่งเอาไว้เพื่อนะ มันรู้ให้เฉยๆนะ ตาเห็นรูปก็รู้ว่าเห็นรูป นั่นรูปนี้เห็นคนนั้นคนนี้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ รู้แล้วไม่ยึดไม่ถือพุทโธแท้ ส่วนพุทโธปลอมก็รู้แล้วก็ไปยึดไปถือเอา นี่แหละ ของปลอม ทำให้เราเกิดทุกข์ขึ้นมา นี่แหละพุทธคุณธรรมคุณนี่ครอบ โลกเลย เวลาเป็นงานเป็นการ ท่านก็จะไปสวด อิติปิโส108นี่แหละ สวดพุทธาภิเษกสวดยัดอันนั้นอันนี้ ก็ใช้อันนี้อันเดียว เป็นคุณของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ กะกุสันโธโกนาคมโน กัสสโป โคตโมสีอริยเมตโย ก็อยู่ ที่พุทธคุณนี่เอง นี่พุทธคุณ คุณของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ให้เราเข้าใจนะ เรามาเกิดก็อาศัยคุณของพระพุทธเจ้า จึงได้มาเกิด ถ้าไม่มีคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์แล้วมาเกิดบ่ได้หรอก มาเกิดไม่ได้ จึงให้ สวดน้อมระลึกถึง ทุกวันเข้าใจไหมล่ะ พุทธานุสตินะ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าธรรมานุสติ สังฆานุสติระลึกถึง สมัยภัททกัปนี่ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ห้าพระองค์ กกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป โคตโม นี่ตรัสรู้ผ่านไปแล้วสี่พระองค์ ยังเหลือองค์สุดท้ายศรีอริยเมตโย นะ นี่ พระพุทธเจ้าทั้งห้านี้ มีคุณต่อเรา เพราะ กกุสันโธก็อาศัย คุณของท่านคือน้ำธาตุน้ำ ธาตุน้ำเป็นธาตุของกกุสันโธ ถ้าบ่มีน้ำมาเกิดบ่ได้ บ่มีธาตุน้ำ โกนาคัมมโนธาตุดิน ถ้าไม่มีดินเราก็ จะเกิดได้ไหมล่ะฮะ เอาไม่เกิดไม่ได้เราต้องอาศัยน้ำอาศัยดิน อาศัยไฟ อาศัยลม กัสสโปก็ธาตุไฟ โคตโมก็คือธาตุลมนะ สีอริยเมตโยก็อากาศธาตุ อากาศคือลมหายใจนี่ว่างๆอยู่นี่ นี่เราจึงสวดระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ทุกวันทุกวัน นะ เราก็จะเป็นผู้เจริญ งอกงาม ในบุญในกุศล ในศาสนา เราก็จะเห็นพุทโธขึ้นมา ท่องพุทโธพุทโธเวลานั่งสมาธิ พุทโธตัวท่องอยู่นี่ดับลง เราก็จะเห็นพุทโธแท้ขึ้นมา จึงไว้ ให้ หาพุทโธ อย่างหลวงปู่มั่นมาอยู่ภาคเหนือเห็นเขียนไว้ ท่านเดินท่านนั่งอยู่อย่างนั้นนะ พวกชาวบ้านนึกว่าเสือ เสืออะไรนะท่านเขียนไว้นะ คิดว่าจะมาหลอกมาลวงมาต้มชาวบ้านมาฆ่ามาแกง เขาก็แต่ง คนออกมา สอดแนม มาจอบเบิง เห็นแต่เพิ่นนั่งอยู่มัดมือมัดเว้น ออกจากนั่งแล้วก็ย่างบัดนี้ พอเฮ็ดอีหยังเฮ็ดเท่านั้น ถามเอาไปเอามาพวกมาสอดแนมก็เลยไปถามตุ๊เจ้า นั่งหาอะไรไปนะ <laughs> นั่งหาพุทโธแล้ว เวลาเดินเดินหาอะไรเดินหาพุทโธ เดินเพิ่นก็ท่องพุทโธพุทโธไปนั่ง นั่งเพิ่นก็ท่องพุทโธพุทโธ ท่องจนชำนาญแล้วพุทโธไว้ท่องเลย พอกำหนดสติ พุทโธปั๊บพุทโธก็หาย เหลือแต่ พุทโธแท้คือจิตแท้ใจเดิมของเราเรียกว่าพุทโธ พุทโธแท้สว่างไสว ผ่องใส เกิดขึ้นมาแทน พวก ดอยพวกชาว ดอยจังว่า พุทโธเป็นตัวยังไงมันอยู่ที่ไหน ให้ พวกข้าน้อย หาช่วยหน่อยมันโอ้ยหาช่วยกันไม่ได้หรอก มันมีอยู่ ที่ตัวใครตัวเรา หาเอาใครเอามัน หาช่วยกันไม่ได้หรอกนะ หลวงปู่ว่า ถ้าอยากเห็นหลวงปู่ก็เลยบอก นั่งอยู่ก็ให้ท่องพุทโธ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 อยู่อย่างนั้น ให้ อย่าให้ จิตส่งออกนี้จากพุทโธ ให้จิตมันรู้อยู่กับพุทโธอันเดียว พวกเราจะทำได้ไหมล่ะ นี้ไม่ได้นี่พุทโธพุทโธนี่นี่จิตนี่พุทโธ ให้มันแนบสนิทติดกันอยู่อย่างนี้ ถ้า พังงาออกจากกันก็จับมาใส่ สติจับมาใส่ผูกไว้กับพุทโธอีก ถ้ามันหนีไปจับมาใส่หนีไปจับมาใส่เอาไปเอามาก็ พุทโธ ตัวเราท่องมันก็จะนิ่มละเอียดเบาลงเบาลง ก็จะเหลือตั้งแต่ พุทโธแท้เป็นผู้ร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 ู้เกิดขึ้นมาแทน ก็เรียกว่าเราได้พุทโธขึ้นมาเท่านี้ มันเป็นความรู้รู้ว่างสว่างสวัย ผ่องใสครอบโลกอยู่นะพุทโธตัวนี้ โลกใบใหญ่ๆกว้างๆนี่นั่งอยู่นี่ไม่มี ลมหายกายไม่มี พุทโธก็หาย ลมหายใจก็ดับลงกายเราก็ดับลง บ้านช่องห้องหอไม่มีเหลือแต่ธรรมชาติ สว่างสวัย นี่ หาพุทโธ หลวงปู่ก็บอก พวกนั่นนะ พวกชาวดอยเขา ฝึก ถ้าเดินก็ให้ ท่องพุทโธพุทโธคือเก่า เดินหาพุทโธเอาไว้มา เขา เห็นพุทโธไว้ ตามที่ท่านเขียนไว้ เริ่มเห็นพุทโธ ว่างสว่างผ่องใส เป็นผู้ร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 ู้อยู่ เฉยๆเอาไปเขาก็ได้รับความก้าวหน้า ใช้พุทโธนี่ ได้ ใช้มันไปดู กระเป๋าตังโยมอ้อยก็ได้พุทโธ <laughs> มันมีเงินไหลไปในแขนยกข้อนไป ได้นะ ไม่ใช่หลวงตาพูดเล่นนะ ได้จริงๆ ใช้มันไปดูอะไรก็ได้เห็นอะไรก็ได้ พุทโธนี่สำคัญมาก ให้มันไปดู อะไรก็รู้หมด นี่แหละสำคัญ พวกชาวป่าพวก ชาวดอยก็ ทำดูก็เห็นจริงๆนะ ไปรู้วาระจิตของคนไปรู้อันนั้นอันนี้ของคนจริงๆเอาไปมา นี่แหละ พุทโธมันคือผู้รู้อาศัยอยู่ในลมหายใจ ท่องพุทโธพุทโธอันเดียวก็ สำเร็จ ในการภาวนา อัศจรรย์จริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะ แต่หลวงตาไม่ทำหรอก ที่แรกมันจะเกิดเป็นอยู่ เราก็เลยบอกไม่มาเอาอันนี้ เราจะเอาพระนิพพาน อันนี้มันเป็น โลกียะมันเป็นโลกอยู่ นะ ไม่ใช่ของจริง นะ มันเป็นโลก คนธรรมดาสามัญก็ทำได้ สมัย พุทธกาลเขาโหด แม้แต่นั่งลงกำหนดจิตสงบแล้วก็ ชี้ใส่ใบไม้ ให้พุทโธเนี่ย ไปพาใบไม้เดิน มันก็ ไปทำได้นะ เสกให้เป็นอันนั้นอันนี้ได้หมดนะ สมัยพุทธกาลเขาทำกัน อันนั้นมันเป็นโลกียญาณ ญาณโลกี ตรัสรู้ไม่ได้ ที่เรามาหานี่มาหา โลกุตตรญาณ ญาณสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส ไม่ใช่อย่าไปใช้มันไปดูกระเป๋าตังคน <laughs> ไปเห็นอันนั้นอันนี้ ไปรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้ จะมีเหตุนั้นเหตุนี้เกิดขึ้นมันรู้หมดนะ ถ้าฝึกได้แล้ว หลวงตาไม่เอานั้น ไม่เอา เอา ให้มา ฆ่ากิเลส อาสวัคยญาณ ญาณสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส ไม่ได้เอาญาณอันนั้นมา อาสวัคยญาณ ญาณสิ้นไปแห่งกิเลส ได้แก่กามาสวะ เพียดับกามได้เพีย ภวาสวะเพีย อวิชชาสวะเพียกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะเพีย จึงเป็นญาณ สิ้นไปแห่งกิเลส ดับได้นะดับขันธ์ห้าได้ ก็สิ้นกิเลสพวกนี้ เพราะกิเลสพวกนี้มันเกิดจากขันธ์ห้า เกิดจากตาเห็นรูปนี่แหละเกิดกาม ความยินดีพอใจในรูปนั้นก็เรียกว่ากาม กามมาสวะ ยินดีพอใจในเสียง ในกลิ่นในรสก็เรียกว่ากาม กามมาสวะ จะมาดับอันนี้หลวงตาไม่ไปรู้อย่างอื่น อันนี้ก็พูดให้ฟัง นะ อันนี้มันก็เกิดจาก คุณของพระสงฆ์ คุณของพระสงฆ์ ที่เราสวดไปสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ แปลว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วนะ เกิดจากคุณของพระสงฆ์ ปฏิบัติดีแล้ว เพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระเจ้า ท่านเขียนออกจากกายวาจาใจ สามอย่างนี้เอง เขียนออกได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ นี่เป็นปริยัติ เมื่อย่อลงมาปฏิบัติเหลืออยู่สาม มาปฏิบัติกาย ดี วาจาดีใจดีเท่านี้ ง่ายไหมล่ะโยมอ้อยฮะ กายดีวาจาดี ก็ได้เป็นพระสุปฏิปันโน สงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว ได้เป็นไปแล้วแม่กุ้งฮะ ปฏิบัติดีแล้ว
ได้อยู่ติหลวงตาหลวงตาสอนอยู่ก็สิได้อยู่ติเจ้าค่ะ
ฮะ ห่วยมันว่าได้แล้วหาศูนย์ขึ้นมาจะอีหัวมึงจะว่าได้ เพราะมัน
พยายามที่สุดละหลวงตา
พูดคำหยาบขึ้นมากว่า
เจ้าค่ะ
ว่าได้เป็นพระอริยะน้ำเขาแล้วนี่ใช่ไหมหน่อยฮะ ศูนย์แห้งไรมัน อดว่าได้มันเคยหยามปากหยามข้อมันว่าแม่ไพ่ มันหยามปากหยามข้อ
เที่ยวการนี้ไปอยู่
หลง ต้องฝึกให้มากเลยนะ
ค่ะ คิดเห็นคำหลวงตาแล้วอยู่
ทำให้มากเจริญให้มาก
เจ้าค่ะ
ยามสิสูนก็คิดพ้อหลวงตาอยู่ค่ะ
เลย นั่นนะ
โอ้ย
ฝึก
มีสติอยู่
บ่แม่นตัวนี้หลวงตาบอกก็เด้อ
หลวงตา
ผู้ปฏิบัติดีแล้วอะไรดี
เจ้าค่ะ
กายดี วาจาดีใจดีเราก็ได้เป็นภิกษุ ในธรรมในวินัย หรือได้เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง หรือได้เป็นพระอริยะ ขั้นต้นคือพระโสดาบัน บ่มีผู้ว่าบอกจังสิบ่เข้าใจง่ายๆยังแม่นยังบ่พระโสดาบัน
จ้า
เฮ็ดจังใดสิได้เป็นน้ำบ้านเขา ผู้ปฏิบัติดีแล้วนี่แหละพระโสดาบัน ผู้มีกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐ ยกกายข้ามโคตรปุถุชนยกวาจาข้ามโคตรปุถุชน ยกใจข้ามโคตรปุถุชนได้ เขาเรียกว่าอริยชน หรืออริยบุคคลขั้นต้น คือพระโสดาบัน ได้ยินไหมล่ะฮะ พระโสดาบันนะ มันไม่ได้ไปซื้อไปขอใครนะ
ทำเอง
กายดี วาจาดีใจดีมันก็ได้เป็นนะ กายประเสริฐวาจาประเสริฐ โคตรแต่ละภูยานยานข้ามโคตรปุถุชนเนี่ยโอ้ ยากแท้ๆย่านตัวนี้
คงจัก
สัวสิความได้ย่ำสุดย่ำเมื่อใดมันความบ่ได้ละแม่เราแม่ไผ่
สาธุ หลวงตาว่าง่ายอยู่แหละเจ้าค่ะ
มันความบ่ได้
แต่ว่ามันบ่ง่ายเด้อเจ้าค่ะ
มันความยากแท้ๆย่ำสูนขึ้นมานี่ อยากฆ่ามันทิ่ม ปุถุชนมันก็จะฆ่ามันทิ่มอยากหักคอมันอย่างเงี้ย อริยชนก็ยิ้มตัวโอ
ปานนั้น้อยู่บ่หลวงตา
โอ้ สงสารเด้ ไม่ใช่โกรธไม่อยากโกรธนะ
ค่ะ
โอ้ยสงสารเด้ จังใดมาเฮ็ดจังสั่นเนาะนี่ พระอริยะ
แม่นบ่หลวงตาบัดนี้
ฮะ เอ้ามีแต่สงสารได้ไหม
เจ้าค่ะ
บ่โกรธเด้
เจ้าค่ะ
ความโกรธทอภูเขาเลียทอกำปั้นไหม มันจะโกรธได้ยังไง สงสารว่าเขาบ่ฮู้จักอีหยัง เขาโง่หลาย
ใช่
แทนที่ไปโกรธเขาไปซ้ำไปเติมเขาเฮากับ สงสาร มีความเมตตาสงสาร นี่แหละภิกษุในธรรมในวินัย พระธรรม คำสอนของพระเจ้าก็มีอยู่3อย่าง กายวาจาใจเท่านี้ พระวินัย ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติมาก็มี3อย่างเท่านี้ วินัยของกายวินัยของวาจาวินัยของใจศีลของกายศีลของวาจาศีลของใจ ผู้ใดนำเอากายวาจาใจไปปฏิบัติจึงเรียกว่า ภิกษุในธรรมในวินัย พระก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่พูดแต่โยม บวชมาก็ต้องไปเอาอันนี้ไปปฏิบัติ เอากายวาจาใจไปปฏิบัติ ปริยัติก็เขียนออกจากกายวาจาใจ เมื่อนำมาปฏิบัติก็เอากายวาจาใจมาปฏิบัติ มันมีเท่านี้ ก็เรียกว่าผู้ปฏิบัติดีแล้ว ไม่ได้เป็นปุถุชนสงฆ์นะทีนี้ ถ้าเป็นผู้มีกายดีวาจาดีใจดีเขาก็เรียกว่า อริยบุคคลถ้าเป็นโยม ถ้าเป็นพระก็เรียกว่าอริยสงฆ์นี่ ง่ายๆนี่แหละเนาะแม่นบ่ พอได้เป็น ภิกษุในธรรมในวินัยนี่ ผู้ปฏิบัติดีแล้วกายดีวาจาดีใจดีก็เลื่อนขั้นขึ้นไปอีก ได้เป็นอุชุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆขึ้นไป สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วนี่ ง่ายๆนี่ กายตรง วาจาตรงใจตรง กายวาจาใจนี่เรียกว่า ศีล ใช่ไหมล่ะ ศีลของกายศีลของวาจาเนี่ย นี่ กายตรงวาจาตรง ไม่ได้ประโยชน์ตรงตามไตรสิกขา ตรงตามศีลนี่ ศีลของกายศีลของวาจาศีลของใจ ตรงตามสมาธิสมาธิ ใจตั้งมั่น ตรงตามปัญญาสัมมาทิฏฐิขึ้นมา มันยากอะไรล่ะ ปฏิบัติตรง ความเห็นตรงความเห็นถูกต้องก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิหรือเรียกว่าปัญญา ตรงตามศีลสมาธิปัญญา เลื่อนขึ้นมาเป็นสูงขึ้นมาอีกนะ เป็นคุณธรรมสูงขึ้นมาอีก เราก็ได้เป็น พระอริยะขั้น พระสกิทาคาอนาคาขึ้นมาเลย ง่ายบ่ล่ะฮะเนี่ยฮะ ปฏิบัติตรง เป็นพระ อนาคามี พระสกิทาคามี ตรงขึ้นมา เลื่อนตำแหน่งขึ้นมา แล้วก็จะได้เป็น ญายะสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆเนี่ย สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์เนี่ย ธรรมทั้งหลายก็คือกายกับใจใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทุกข์คืออะไรทีนี้ ทุกข์ทั้งหลายก็คือกายกับใจนี่แหละมันทำงาน ทุกข์สมุทัยนี่ ออกจากทุกข์นี่กายมันทำงานเมื่อมือเมื่อเว้น ตาเห็นรูป มันก็ไปบอกใจ ตาก็คือกายใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันก็ไปบอกใจใจกับ กายมันทำงานร่วมกันนี่มันจึงทุกข์ เกิด แล้วก็ดับ สิ่งได้เกิดสิ่งได้ดับมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะ นี่ออกจากทุกข์ ก็ออกจากขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ามันทำงานอยู่ ถ้าใครไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเรานะ ก็เรียกว่าเหตุเกิดแห่งทุกข์นะ ง่ายๆเท่านี้ได้ล่ะ พระอรหันต์นะ คอยเป็นมาแล้วเดี๋ยวคอยจังเบาเลยคักปานนั้น เมื่อใครมายึดมั่นถือมั่นว่า ขันธ์ห้าเป็นเราเนี่ยก็อุปทานขันธ์ห้านั่นแหละคือทุกข์ เพิ่นวางสันตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าละอุปทานขันธ์ห้าได้ก็ดับทุกข์ได้นะ
ดับทุกข์ได้ค่ะ
ได้
ก็ง่ายๆนี่
มันสิดับได้บ่น้อหลวงตา
ฮะ ได้ตัว สอนสมือไหม
อันนี้เบิดเจ้าค่ะพยายามจนถึงสุดชีวิตพุ่นแหละหลวง
ขันธ์ห้ามีไหมล่ะ ขันธ์ห้าจริงๆมีไหมล่ะ
ไม่มี
แน่มันก็ดับได้ตัว ดับได้รู้ว่ามันบ่มี
ค่ะ
ว่ามายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของของเรามันก็ดับได้ตัว
เจ้าค่ะ
ขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะ
ไม่เป็นค่ะ
เราเป็นขันธ์ห้าไหม
ไม่เป็นหลวงตา
ก็เป็นพระโสดาบันขันธ์
ค่ะ
สุดท้าย
รู้จักแล้วหลวงตาสอนว่ามันบ่เป็นล่ะเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
ค่ะมันก็บ่เป็นบ่อันนี้แหละเดี๋ยวนี้
โอ้ย ตายเห็นรูปก็บ่บอกเจ้าของเทียนเนาะมึงเห็นอีหยังอีหล่าก็บ่ว่านี่
ค่ะตอนนี้แหละที่บอกมันก็หลวงตาสอนอยู่นี่แหละ
มึงเหลียวเห็นหยัง
ค่ะค่ะ
แนวมึงเหลียวเห็นมันมีอยู่ตี
ค่ะ
ถามมันตัว มีบ่ล่ะ
มันบ่มีแล้วเจ้าค่ะ
เป็นอนัตตาธาตุไหม
แม่นเจ้าค่ะ
มันบ่มีตัวตน
บ่ไปยึดเอาของเขา
บ่มีเจ้าของเนี่ย
เจ้าค่ะ
ผู้เหลียวเห็นมันมีอยู่ติฮะนี่ตามันมีอยู่ติ